การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างอนาถในกระท่อมซอมซอกกลางทุ่ง พ่อแม่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงลูกสาวเพียงคนเดียว ในเย็นวันหนึ่งที่อากาศเย็นเยือก พวกเขากำลังนั่งล้อมวงกินข้าวต้มกับน้ำพริกผักต้มอย่างเงียบเหงา ลูกสาวมองอาหารในชามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนา เธอวางช้อนลงแล้วเอ่ยขึ้นเบาๆ พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูอยากกินอาหารอร่อยๆ เหมือนที่คนอื่นเขากินกันบ้างจังเลยค่ะ แม่ถอนหายใจอย่างอ่อนล้า มือตบไหล่ลูกเบาๆ กินอาหารของเรานี่แหละลูก อย่าจู้จี้จุกจิกเลยนะ สามี พ่อ มองลูกด้วยความรัก แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ลูกสาวที่รัก เราไม่สามารถซื้ออาหารแพงๆได้หรอกนะ เพราะเรายากจนเหลือเกิน ลูกสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอเบ้า ถ้าอย่างนั้นหนูขอแค่ได้กลิ่นมันก็พอแล้วค่ะพ่อ ถ้าหนูไม่สามารถกินอาหาร กลิ่นมันก็เพียงพอแล้วคำพูดของลูกสาวนั้นบาดลึกลงไปในหัวใจของชายยากจนผู้เป็นพ่อ เขาครุ่นคิดถึงความฝันของลูกสาว และสภาพชีวิตที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เขาต้องหาทางทำให้ลูกมีความสุขให้ได้ ชายยากจนเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมา เขารู้จักชายผู้ร่ำรวยที่สุดในแถบนี้ ซึ่งบ้านของเขามักจะทำอาหารราคาแพงและส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว เขาคิดในใจว่า เศรษฐีจะได้กินอาหารอร่อยทุกวัน เอวเอวถ้าเราสร้างกระท่อมใกล้บ้านเศรษฐี เราก็จะได้กลิ่นอาหารหอมๆให้ลูกสาวเราได้กินเป็นเพื่อนไปกับข้าวของเรา เขาดิดเขาตัดสินใจรื้อกระท่อมเดิมแล้วขนย้ายข้าวของไปสร้างใหม่ใกล้บ้านเศรษฐีทันที เราพร้อมแล้ว เขาบอกภรรยาด้วยความตื่นเต้น หลังจากสร้างกระท่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายยากจนและภรรยาของเขาก็มีข้าวสวยร้อนๆพร้อมทุกครั้งที่ถึงเวลารับประทานอาหาร พวกเขาจะนั่งรอให้ลมพัดกลิ่นหอมของอาหารจากบ้านเศรษฐีมาถึงก่อน แล้วจึงลงมือกินข้าวพร้อมกันอย่างมีความสุข เย็นวันนั้น ชายยากจนและครอบครัวล้อมวงกินข้าวตามปกติ พวกเขานั่งรอจังหวะลมพัด สามีพูดด้วยความกระหาย ทำไมกลิ่นอาหารยังไม่ถึง รอกันนาน ทันใดนั้น กลิ่นหอมกรุ่นของเครื่องเทศและเนื้อย่างก็โชยมาตามลม สามีรีบตะโกน มาที่นี่เร็วๆ แล้วทานอาหารด้วยกัน ไม่งั้นกลิ่นจะหายไป ลูกสาวหัวเราะคิกคักด้วยความดีใจ ฮิฮิ ฉันจะไปกินข้าวก่อน ภรรยารีบวางมือจากงาน จริงเหรอ กรุณารอฉันด้วย ฉันกำลังมา วันนี้เรามีอะไรเพื่ออะไร สามีหลับตาพริมสูดดมกลิ่นอาหารที่โชยมา แล้วบรรยายอย่างออกรส เอาละ วันนี้เรามีซุปผักรวมสามราคาโค รสชาติเผ็ดร้อนแบบมีเครื่องเทศ ปลานึ่มและน้ำจิ้มฉุนเผ็ดทึกเกลียวกับผักสด ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่อร่อย <laughs> ภรรยาเคี้ยวข้าวด้วยความสุขจากจินตนาการ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันต้องมีอาหารอร่อยๆแน่นอน ลูกสาวตาโต พวกเขาทั้งหมดเป็นอาหารโปรดของฉัน สามีพลางตักข้าวและปลาแห้งให้ลูก ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณควรกินให้หมด ที่นี่มีปลานึ่มให้คุณ ภรรยาตักน้ำพริกให้สามี ขอบคุณค่ะ และที่นี่คุณควรใช้น้ำซุป สามีภรรยาพูดพร้อมกัน ขอบคุณรัก ขอบคุณที่รัก ครอบครัวยากจนมักจะรับประทานอาหารในลักษณะนี้ทุกวันอย่างมีความสุข พวกเขาจะคอยสังเกตทิศทางลมอยู่เสมอ เมื่อลมพัดมาทางทิศตะวันตก คนยากจนจะสร้างกระท่อมทางด้านตะวันออกของเศรษฐี เมื่อลมพัดมาทางทิศตะวันออก พวกเขาจะสร้างกระท่อมทางด้านทิศตะวันตกของเศรษฐี ถ้าลมพัดมาทางทิศเหนือ พวกเขาจะสร้างกระท่อมทางด้านทิศใต้ของเศรษฐี ถ้าลมพัดมาทางทิศใต้ พวกเขาก็จะสร้างกระท่อมทางด้านทิศเหนือของเศรษฐี พวกเขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจว่าได้กลิ่นอาหารของเศรษฐีอย่างสม่ำเสมอ
หลายเดือนต่อมา เศรษฐีเริ่มสังเกตเห็นการเคลื่อนย้ายกระท่อมของชายยากจน แต่ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง คนรับใช้ของเขาเดินผ่านกระท่อมชายยากจน ในขณะที่ครอบครัวนั้นกำลังกินอาหารเย็น คนรับใช้ได้ยินเสียงพูดคุยกันอย่างออกรส สามี ยากจน เฮ้ ที่รัก ที่นี่มีปลาสตรีม กลิ่นหอมๆ ภรรยายากจน มันน่ากินจัง คนรับใช้ทำหน้าสงสัยว่า อี้เชื่อ ฉันสงสัยว่าสามีภรรยาคู่นี้ทานอาหารอะไรที่ทำให้พวกเขาคุยกันได้ออกรสขนาดนี้ สามียากจน สูดกลิ่นเต็มปอด น่ากินจัง ฮันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า คนรับใช้เริ่มเข้าใจว่า ฮะ จริงๆ แล้วพวกเขาแอบได้กลิ่นอาหารของเจ้านายฉัน เขาจึงรีบวิ่งกลับไปบอกเจ้านายของตน คนรับใช้ของชายยากจนรีบวิ่งไปรายงานเจ้านายด้วยความตื่นเต้น นายท่านมีขโมยแอบดมกลิ่นอาหารของคุณ เศรษฐีโกรธจัด ใครก็ตามที่กล้าแอบดมอาหารของฉันอย่างลับๆ พาฉันไปที่นั่น ชายผู้มั่งคั่งไปถึงกระท่อมของชายยากจนพร้อมด้วยคนรับใช้ เขาเห็นครอบครัวยากจนกำลังหัวเราะอย่างมีความสุข เศรษฐีตะโกนลั่น เฮ้ คนบ้าอะไรกัน คุณต้องจ่ายค่าอาหารของคุณที่คุณได้กลิ่นทุกวัน ชายผู้น่าสงสารตกใจ รีบลุกขึ้นก้มหัว ได้โปรดครับ ฉันไม่มีเงิน ฉันแค่ได้กลิ่นอาหารของคุณ โปรดเมตตาฉันด้วย เศรษฐีผู้มีความโลภและความอวดดีกล่าวว่า ไม่ คุณได้กลิ่นอาหารของฉันมาหลายปีแล้ว ฉันต้องฟ้องคุณเรื่องกลิ่นอาหารของฉัน ชายยากจนได้แต่ร้องขอความเมตตา ได้โปรด คนที่ร่ำรวย ได้โปรด ได้โปรด เศรษฐีพาชายยากจนไปพบผู้พิพากษา ผู้พิพากษาถามด้วยความสงสัย อะไรทำให้คุณทั้งสองมาที่นี่ เศรษฐีกล่าวด้วยความมั่นใจ ดีครับท่าน ชายหนุ่มคนนี้แอบได้กลิ่นอาหารของฉันโดยไม่ต้องจ่ายเงิน ผู้พิพากษาหันไปถามชายยากจน เฮ้ นายหนุ่ม เป็นเรื่องจริงเหรอ ชายผู้น่าสงสารตอบด้วยความซื่อสัตย์ ใช่ครับ มันเป็นเรื่องจริง ฉันได้กลิ่นอาหารของเขา แต่ฉันไม่ได้กินมัน สามีมั่งคั่งโต้แย้ง การขโมยกลิ่นอาหารเรียกอีกอย่างว่าการขโมย ผู้พิพากษาซึ่งมีวิจารณญาณที่ไม่รอบด้านกลับตัดสินตามตัวอักษร
เนื่องจากคุณยอมรับว่าคุณได้กลิ่นอาหารของเขา คุณต้องจ่ายเงิน มิสเตอร์เวลตี้แมนเรียกร้องค่าตอบแทนเท่าไหร่ ชายมั่งคั่งตอบอย่างรวดเร็ว ดีครับท่าน ฉันอยากจะเรียกร้องสามเรียว ผู้พิพากษาตัดสินทันที นายหนุ่ม คุณต้องจ่ายเงินให้เขาตามความต้องการ เพราะคุณได้กลิ่นอาหารของเขามานาน และคุณไม่เคยจ่ายเงินเลย ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจว่า นายหนุ่มต้องจ่ายเงินให้นายมั่งคั่งสามเรียว ชายยากจนร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง ไม่ครับ กรุณาอย่า สามเรียวเป็นเงินจำนวนมาก ฉันไม่มีขนาดนั้นสำหรับค่าตอบแทน แต่คำตัดสินก็มีผลแล้ว ชายยากจนไม่มีเงินจ่าย จึงถูกคุมตัวไว้
กษัตริย์ทรงถามชายยากจน เฮ้ ชายหนุ่มผู้น่าสงสาร คุณแอบได้กลิ่นอาหารของมิสเตอร์เวลตี้ อย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า ชายผู้น่าสงสารก้มลงกราบ ใช่แล้ว ความยิ่งใหญ่ของคุณ ฉันได้กลิ่นอาหารของนายมั่งคั่ง เพราะฉันยากจนมากจนไม่สามารถซื้ออาหารได้ กษัตริย์ถาม ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณต้องจ่ายสำหรับมัน คุณมีเงินจ่ายเขาไหม ชายผู้น่าสงสารตอบอย่างซื่อตรง ไม่ ความยิ่งใหญ่ของคุณ ฉันไม่มีเงินเลย กษัตริย์ทรงตัดสินพระทัย เอาละ ถ้าคุณไม่มีเงิน ฉันจะจ่ายให้คุณ นายมั่งคั่ง คุณเห็นด้วยไหม ชายผู้มั่งคั่ง ยิ้มด้วยความโลภ ใช่แล้ว ความยิ่งใหญ่ของคุณ ฉันเห็นด้วย กษัตริย์ถามต่อ เมื่อคุณตกลงแล้ว บอกฉันว่าคุณต้องการค่าตอบแทนเท่าไหร่ ชายผู้มั่งคั่งเห็นช่องทาง จึงเพิ่มข้อเรียกร้องทันที ความสง่างามของคุณ ฉันต้องการทั้งหมดห้าเหรียญ ชายผู้น่าสงสารตกใจ คุณพูดอะไร คุณขอเพียงสามเหรียญก่อนหน้านี้ ชายผู้มั่งคั่งแก้ตัว ใช่ ก่อนหน้านี้ฉันต้องการเพียงสามเหรียญ แต่ตอนนี้ฉันต้องการห้าเหรียญ เพราะฉันรวมค่าใช้จ่ายสำหรับการมาที่นี่ด้วย กษัตริย์ ความคิด คนที่ร่ำรวยมีความโลภจริงๆ ข้าต้องท้าทายเขา กษัตริย์ทรงรับสั่งอย่างใจเย็น
เอาละ ฉันจะให้ห้าเหรียญ เฮ้ คนรับใช้ มาที่นี่ คนรับใช้ไปนำเงินมาถวายกษัตริย์ กษัตริย์รับเงินมาแล้วยื่นถุงเงินให้ชายผู้มั่งคั่ง คุณรวย คุณควรนับเงินเพื่อดูว่าจำนวนเงินนั้นแม่นยำหรือไม่ ชายผู้มั่งคั่งรีบนับเงินด้วยความดีใจ แต่เมื่อนับเสร็จ กษัตริย์ก็รับสั่งให้คนรับใช้เอาเงินกลับคืนไป ชายผู้มั่งคั่งตะลึง สง่าราศีของคุณ ทำไมคุณถึงเอาเงินของฉันคืนไป กษัตริย์ทรงยิ้มอย่างมีชัย คุณนับเงินแล้วและยังได้ยินเสียงของมันด้วย กษัตริย์ตรัสอธิบายด้วยน้ำเสียงที่ทรงปัญญาและเฉียบขาด ฉันให้เงินคุณแค่เสียงเดียว แต่ฉันไม่ได้ให้เงินคุณไป เป็นเช่นเดียวกับกรณีของชายหนุ่ม เขาได้กลิ่นอาหารของคุณ แต่เขาไม่ได้กินมัน กลิ่นคือเสียงของอาหาร และเสียงคือกลิ่นของเงิน การชดเชยจึงสมเหตุสมผลแล้ว กษัตริย์ถามชายผู้มั่งคั่ง คุณมีความสุขกับเรื่องนี้ไหม นายผู้มั่งคั่ง ชายผู้มั่งคั่งอับอายจนหน้าแดง ได้แต่ตอบอ้อมๆ เออ เออ ใช่แล้ว ความสง่าผ่าเผยของคุณ กษัตริย์หันไปสั่งสอนชายผู้น่าสงสารด้วยความเมตตา นายหนุ่ม คุณไม่ควรได้กลิ่นอาหารของคนร่ำรวยอีกต่อไป คุณควรเริ่มต้นธุรกิจ มีงานทำหรือปลูกพืชเพื่อเลี้ยงชีพจะดีมาก ถ้าคุณเอาคนที่ร่ำรวยเป็นแบบอย่างของคุณ และทำงานหนักอย่างเขา ชายผู้น่าสงสารซาบซึ้งในคำสอน ใช่ความยิ่งใหญ่ของคุณ ฉันจะทำงานหนักตามคำแนะนำของคุณ ชายยากจนและภรรยาของเขากลับมาที่กระท่อมด้วยความมุ่งมั่นใหม่ ชายผู้น่าสงสารกล่าวกับภรรยา เฮ้ ที่รัก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะไม่อยู่ขึ้นอยู่กับกลิ่นอาหารของคนร่ำรวยอีกต่อไป เราต้องหาเงินด้วยตัวเอง ภรรยาเห็นด้วย คุณพูดถูก แล้วเราควรหารายได้จากอะไร ชายผู้น่าสงสารตอบอย่างหนักแน่น ฉันไม่รู้ ฉันรู้แค่ว่าเราควรเริ่มต้นธุรกิจเหมือนคนรวย ไม่งั้นเราจะร่ำรวยเหมือนเขาไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็ทำงานหนักด้วยตัวเอง และไม่ได้ขึ้นอยู่กับกลิ่นอาหารของเศรษฐีอีกต่อไป พวกเขาเฝ้าแอบสังเกตชายที่ร่ำรวยอย่างระมัดระวัง พวกเขาพบว่า คนร่ำรวยมักจะสั่งให้คนรับใช้ของเขาขายสินค้า ปลูกพืช และเติมสินค้าที่เก็บเกี่ยวในโกดังของพวกเขา ชายผู้น่าสงสารสรุปกับภรรยา หลังจากเก็บเกี่ยวพืชผลแล้ว เศรษฐีก็นำไปขายที่ตลาด ดังนั้นเราควรคัดลอกเขา หากทั้งคู่เห็นเศรษฐีสั่งให้คนรับใช้ปลูกพืช พวกเขาก็จะปลูกพืชเช่นกัน ถ้าพวกเขาเห็นเศรษฐีสั่งให้คนรับใช้เลี้ยงวัว พวกเขาก็จะเลี้ยงหมู วัว และควายด้วย ถ้าพวกเขาเห็นเศรษฐีสั่งคนรับใช้ของเขาไปขายของที่ตลาด พวกเขาก็จะขายของที่ตลาดเช่นกัน ทั้งคู่และลูกสาวของพวกเขาคัดลอกการปฏิบัติของชายผู้มั่งคั่งทั้งหมด โดยการเปลี่ยนจากการลอกกลิ่นมาเป็นการลอกการกระทำในการทำมาหากิน หลายปีต่อมา ด้วยความขยันหมั่นเพียรและการลอกเลียนแบบอย่างชาญฉลาด ครอบครัวยากจนก็ร่ำรวยขึ้น พวกเขามีคนรับใช้ มีสัตว์เลี้ยงจำนวนมาก และมีทรัพย์สินไม่แพ้เศรษฐีคนนั้นเลย ชายยากจนผู้สิ้นหวังรู้สึกขอบคุณเศรษฐี จึงตัดสินใจนำถุงทองไปให้เศรษฐีเพื่อแสดงความขอบคุณ ชายผู้มั่งคั่งเห็นชายยากจนมาพร้อมกับถุงทองก็ประหลาดใจ โอ้ นายหนุ่ม อะไรทำให้คุณมาที่นี่ ชายผู้น่าสงสารเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เศรษฐีฟังอย่างซื่อตรง ผมเอาถุงทองมาให้คุณ เพราะผมลอกคุณแล้วร่ำรวย จึงนำถุงทองมาขอบคุณ ผมคิดว่าคุณจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ ชายผู้มั่งคั่งฟังแล้ว ความโลภก็เข้าครอบงำทันที คุณว่าอะไรนะ ฉันสงสัยว่าคุณเอาความมั่งคั่งเหล่านี้มาจากไหน เนื่องจากคุณได้มาจากการคัดลอกฉัน โปรดไปและนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดของคุณมาให้ฉัน แล้วฉันจะแบ่งปันบางส่วนกับคุณ ชายยากจนปฏิเสธที่จะนำทรัพย์สินทั้งหมดมาให้ ทั้งสองจึงทะเลาะกันอย่างรุนแรง และกลับไปเข้าเฝ้าพระราชาอีกครั้ง พระราชาทรงสดับเรื่องราวทั้งหมด ทรงคิดในใจว่า เศรษฐีโลภมากจริงๆ พระราชาจึงทรงตัดสินพระทัยด้วยปัญญา นายรวย คุณมีลูกไหม เศรษฐีตอบว่า ใช่แล้วความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฉันมีลูกชายคนหนึ่ง พระราชาถามชายยากจน แล้วท่านล่ะ นายหนุ่ม คุณมีลูกไหม ชายยากจนตอบว่า ใช่แล้วความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฉันมีลูกสาวคนหนึ่ง พระราชาทรงยิ้มแล้วตรัสว่า งั้นเลิกโกรธกันเถอะ ข้าอยากให้พวกท่านทั้งสองประนีประนอมกัน โดยให้ลูกชายของนายมั่งคั่ง แต่งงานกับลูกสาวของนายหนุ่ม เพื่อทรัพย์สินของพวกท่านทั้งสอง จะได้ตกเป็นของลูกๆของพวกท่านทั้งหมด เศรษฐีคิดอย่างรวดเร็ว หืม ในการทำเช่นนี้ ฉันจะได้รับความมั่งคั่งมากขึ้น เขาตอบด้วยความยินดี ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฉันเห็นด้วย ชายยากจนก็เห็นด้วยเช่นกัน ใช่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฉันเห็นด้วย เพราะนายมั่งคั่งเป็นผู้มีพระคุณของฉัน ทั้งสองก้มหน้าก้มตาลาพระราชา หลังจากกลับบ้าน พวกเขาก็เตรียมงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ และลูกทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน พวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป โดยที่ทรัพย์สินของสองครอบครัวได้รวมเป็นหนึ่งเดียว และเศรษฐีผู้มั่งคั่งก็ได้รับสิ่งที่เขาต้องการ โดยที่ความโลภของเขาไม่ทำลายใคร ส่วนชายยากจนก็ประสบความสำเร็จจากการลอกเลียนแบบที่ถูกต้อง คือการลอกเลียนแบบความขยันและการทำงานหนักนั่นเอง